สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับกอนในช่อง Yes I Korn วันนี้เราจะมาสุ่มหาตัวละคร SSR บวกโบรอสที่จะมาถึง 4 สกิลกันเลยทีเดียว โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปสุ่มหาตัวละครโบรอสกันเลย ว่าจะได้ร่างแรกมาหรือเปล่า เพื่อไปปลดขีดให้เป็นร่าง SSR บวกกัน ไปกัน โอเคนะครับผมและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้อัญเชิญไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการที่เราจะทำโบรอส SSR บวกได้นั้น เราต้องมีโบรอสร่างแรกด้วยนะครับผม ซึ่งใน ID นี้ผมยังไม่มีโบรอสร่างแรก และเราจะมาหาตัวละครตัวมันก่อน และทำโบรอสขึ้น SSR บวกกันเลย Let's go ซึ่งการที่เราจะทำให้โบรอสเป็น SSR บวกได้นั้น เราต้องมีหินพัฒนาปีศาจถึง 4 หิน และหินปลุกตื่นโบรอสอีก 1 หินนะครับผม โอเค เรามาหากันเลย 10 ครั้งแรก เราจะได้หรือเปล่านะ ไปนะครับผมไซตามะของเราหัวล้นของเราแล้วก็กดไปเลยนะครับผมลูกนี้ไซตามะตีอุกกาบาตไปนะครับผมและ เป็นสีม่วงนะครับผม เอาเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่าในเกมนะฮะ โอเคตัวละครสีม่วงก็จะเป็นยุงนะครับผมในครั้งนี้ โอเคเราจะกดต่อไปเลยนะครับผม อีก 10 ครั้งไปเลยนะครับผม ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับผมใน ขวามือล่างนะครับผมมันจะมีเศษตัวละคร SSR บวกด้วยนะครับผมนั่นก็คือเศษของโบรอส มานะครับผมเป็นสีม่วง1ตัวนะครับผม และตัวที่ออกมานั่นก็คือ Blue Fire หรือเปล่าวะ อ๋อ Golden Ball นะฮะ ได้เศษใหม่3เศษนะครับผม ครั้งที่3นะครับผม30ครั้งนี้ไซตามะกดข้ามไปเลยครับผมเพื่อความรวดเร็ว และครั้งที่40ของเราจะออกมาหรือเปล่า หินปลุกตื่นโบรอสนะครับผมจะออกมาหรือเปล่ากดข้ามไปเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็ว มาแล้วครับผมแม็กซ์สายฟ้านะครับผม ครั้งที่50ของเราจะออกมาหรือเปล่าในรอบนี้ เซมะขึ้นไปต่อยลูกอุกกาบาตไปเลยนะครับผมในครั้งนี้กดข้าม <laughs> โอเคเป็นสีม่วงอีกแล้ว โอเคในรอบที่50แล้วนะครับผมยังไม่ออกรอบที่60จะออกมาหรือเปล่านะครับผมในรอบนี้เรามารับชมกันเลย โอเคให้ไซตามะไปต่อยอุกกาบาตไปกัน มาไหมสีส้ม โอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนี้นะฮะ โอเค กดข้ามไปเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วในรอบนี้ ออกมาไหมออกมาไหมไม่มีนะฮะผมในรอบนี้ เป็นตัวละคร SR 2 ตัวที่ออกมาในรอบนี้นะครับผมกอริลลาไซบอก โอเคกดอีก 10 ครั้งนะครับผมรอบนี้เป็นรอบที่ 70 แล้วนะครับผม ว่าจะเป็นหินปีศาจ หรือว่าอะไรที่ออกมานะครับผมมีค้างด้วยครับผมในรอบนี้อะไรอะไรจะออกมาในรอบนี้ครับผม เป็นหิน พัฒนาปีศาจนะครับผมที่ออกมา โอเค กดต่อกันเลย เอ้ามา2ตัวแล้วนะครับผมในครั้งนี้ มาเลยจนทำให้ชีวิตของข้ารู้สึกเร่าร้อน เป็นตัวละครโบรอสหรือเปล่าแต่เป็นร่างแรกนะผมน่าจะเป็นโบรอสร่างแรก โอเคเรามาดูกันใช่หรือเปล่าใช่นะครับผมลูกเตะราชัน โอเคและในที่สุดตอนนี้ เราก็ได้ตัวละครตัวใหม่ มาอยู่ใน ID นี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือโบรอส SSR ตัวธรรมดานะครับผม และตัวละครตอนนี้เราจะไปปลุกตื่นกันนะครับผมตอนนี้เราต้องหา เศษ ตอนนี้เราต้องหาหินปลุกตื่นโบรอสกันนะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ในรอบกี่ใบหรือว่าจะไม่ได้เลยนะครับผม โอเคกดไปเลยนะครับผม ถ้าไม่ได้ใน รอบที่เราสุ่มเราก็สามารถรับที่การันตีได้นะผม โอเคไซตามะของเราก็ยัง ต่อยนะครับผมไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่าตอนนี้ ตั๋วดำของเราเหลือแค่60ใบนะครับผม ตอนนี้เราต้องกดรัวๆเลยนะครับผมไม่ต้องสนอะไรมาก กดไปเลยนะครับผมในครั้งนี้ก็ออกมาอีกแล้วหินพัฒนาปีศาจ เราต้องการหินปลุกตื่นโบรอสนะครับผมไม่ใช่หินพัฒนาปีศาจ หินพัฒนาปีศาจของเราได้มาครบแล้วนะครับผม โอเคกดต่อไปเลยในครั้งนี้กดข้ามไปเลยนะฮะ โอ้โหมีโหลดด้วย Snake Man เจ้า Snake ฮีโร่ระดับสุดท้าย ครั้งนี้จะออกมาหรือเปล่า โอ้โหเหลือแค่30จะออกมาหรือเปล่าอีกแค่30ใบแล้ว หินปลุกตื่น โบรอสจะออกมาไหม ยังไม่ออกมานะฮะ กดไปเลย โอเค ออกมาหรือเปล่าในรอบนี้ ออกมาไหมออกมาหรือเปล่าโอ้เหลือแค่10ใบแล้วนะครับผม เราจะมาลุ้นหินปลุกตื่นโบรอสกันแล้วจะออกมาหรือเปล่า เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าสุ่มไปได้กี่ใบถึงได้โบรอสนะครับผมหรือว่า สุ่มโบรอสหรือเปล่า ก็เป็นโบรอสอีกแล้วนะครับผมลูกเตะราชัน เป็นโบรอสตัวที่2แล้วนะครับผมที่ได้ในวันนี้ เราต้องการหินปลุกตื่นโบรอสนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้ รับหินปลุกตื่นโบรอสไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะไปอัพโบรอสขึ้น SSR บวกกัน โอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นโบรอสร่างแรกเราจะไปปลุกตื่นโบรอสกันเลยนะครับผมเปิดใช้ไปเลยนะครับผมขึ้นมา พลังก็เด้งมาเหมือนกันนะฮะเราไปปลุกตื่นตรงนี้ นี่นะครับผมสิ่งที่เราต้องใช้เมื่อเราจะปลุกตื่นขึ้น SSR บวกได้นะครับผม เป็นหินพัฒนาปีศาจสีหินและ ที่สำคัญก็จะเป็นหินปลุกตื่นตัวละครนะฮะ โอเคตรงนี้เราก็มีแล้วเราก็ไปปลุกตื่นกันเลยกดไปเลยนะครับผมเพื่อความ รวดเร็วในครั้งนี้ประสานไปเลยครับผมและ ออกมานะครับผมโบรอส โอ้โหพลังคลื่นเต่านะครับผมโคตรเท่นะฮะ และเราก็ได้ตัวละคร SSR บวกโบรอสมาไว้เป็นที่ครอบครองได้นะครับผมในรอบนี้ โอเคเราจะมาดู skill passive ของตัวละครตัวนี้กัน skill แรกก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาต่อเนื่อง 2 ครั้งจะสร้าง damage 140% ของพลังโจมตีของโบรอสนะ skill ที่ 2 ก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งต่อเป้าหมายแนวตั้ง 2 ตัวนะครับผมโดยจะสร้าง damage 1,300% เลยนะครับผมตอนนี้ ต่อมาก็จะเป็น passive ของตัวละครเมื่อเพื่อนในทีมฟื้นฟูพลังชีวิตหรือค่า HP ตัวละครโบรอสก็จะฟื้นฟูค่า HP เหมือนกันคิดเป็น 60% ของเพื่อนที่ฟื้นฟูค่า HP นะฮะ และสุดท้ายก็จะเป็นปลุกตื่น skill passive ของตัวละครบอรอสนะฮะ ตรงนี้เป็น skill ที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมและดีมากๆเลยนะฮะ เมื่อบอรอสอยู่ในสนามมันก็จะอัญเชิญลูกน้องกิกกี้1ตัวช่วยต่อสู้ และจะสืบทอดค่า HP ของพลังโจมตี จากโบรอส 1,800% นะครับผม นั่นก็คือเมื่อโบรอสมีพลังโจมตีมาก ลูกน้องกิกกี้ตัวนี้ก็จะมีค่า HP ที่มากขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่งลูกน้องกิกกี้ตัวนี้จะรับ damage ทั้งหมดให้กับเพื่อนในแถวเดียวกันนะฮะอีก 80% และสุดท้ายเมื่อลูกน้องกิกกี้ตายนั้น มันจะสุ่ม 3 ตัวละครฝ่ายศัตรูเพื่อระเบิดพลังนะครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับผมและตอนนี้เราจะไปทดสอบพลังของโบรอสกัน โดยผมจะไปทดสอบกับคุณเอลรอยนะครับผมจะมีพลังมากกว่าเกือบ2เท่ากับผมเลยนะครับผมตอนนี้พลังของผมดันอยู่ที่7ล้านฮะ โอเคเราจะมาทดสอบกันเลย โดยหน้ากากหวานทางฝั่งผมจะได้เปิดก่อนนะครับผมเปิดด้วยบทเพลงบันดาลใจ ลูกนี้ตีไปที่ซอมบี้แมนนะครับผมและโบรอสฝั่งผมก็ระเบิดถล่มดาวในรอบนี้ทำ damage อยู่ที่5ล้านนะครับผม ทำให้โลกปูบอมจางไปเลยในทีเดียวในรอบนี้ ทัศมากิฟุยุไคไปนะครับผม damage อยู่ที่2ล้าน ดูนะครับผมฝั่งเขาจะ ulti มา damage ฝั่งเราจะเข้าหรือเปล่านะครับผม damage ขึ้นนะครับผมแต่ ยังไม่เข้านะครับผมดูนะครับผมยุงปาดในรอบนี้ damage เข้าอยู่นะครับผม แต่ทัศมากิพลังไม่ลดเลยนะครับผมก็เพราะว่า เจ้าตัวกีกี้นั้นรับ damage ไว้นะครับผมดูนะครับผมหลอดเลือดของกีกี้ จะลด ประมาณหนึ่งนะ โอเครัวแขนโอลมาดไปนะครับผมในรอบนี้ ผมบอมจิ้มไป เข้า turn ที่2แล้วนะฮะ หน้ากากหวานเปิดบทเพลงมาอีกรอบหนึ่ง และตีไปที่ยุงนะฮะ และบอรอสจะมา ระเบิดถล่มดาวในรอบนี้ damage 4ล้านเลยนะฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าฝั่งผมไปนะฮะผมในรอบนี้ damage อยู่ที่1ล้าน เราจะมาดูว่าลูกน้องกิกกี้ฝั่งเรานั้นจะทน damage และจะไประเบิดจริงหรือเปล่านะผมมาดูกัน ตอนนี้ลูกน้องกิกกี้ฝั่งเรานั้น เลือดลดลงประมาณหนึ่งนะครับผมประมาณ 30% โอเคจินอสอาวุธ3ดาวนะครับผม ulti ไป ดูนะครับผมแถวหลังเลือดยังไม่ลดเลยนะครับผมถึง damage จะเข้าแต่ลูกน้องกิกกี้สามารถรับ damage ได้นะครับผม ดูนะครับผมเลือดบอรัสเลือดลูกน้องกิกกี้นะครับผมลดมาเหลือแค่ประมาณ 20% นะฮะ โอเคและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ โบรอส SSR บวกสามารถ ulti ทำให้การที่ติดสถานะทนทานหรือสถานะไม่ย่อท้อนั้น หายไปเลยนะครับผมเรามาดูปู่บอมนะครับผมที่มีสถานะไม่ย่อท้อจะตายในรอบเดียวนะครับหรือเปล่านะฮะ โอเคในรอบนี้ฟุยุไคมานะฮะ อันติไป ฝั่งเขามาบ้าง นี่เราต้องดูครับผมว่า พลัง ต่างกันเกือบ2เท่านะครับผมก็สามารถชนะได้ถ้ามีโบรอส โอเคดูนะครับผม damage เข้านี่นะครับผมลูกน้องกิกกี้ไประเบิด3ตัวนะครับผมตายไปแล้วนะครับยุงทัศมกิและซัมบี้แมนนะครับผม ตอนนี้ถ้าเขา ulti มาเราก็ เลือดก็จะลดนะครับผมในตอนนี้เพราะว่าไม่มีลูกน้องกิกกี้รับ damage แล้ว โอเค เปรี้ยงเปรี้ยงตบไปนะครับผม บรอส ระเบิดถล่มดาวนะครับผมโคตรเท่นะครับผม เหมือนพลังคลื่นเต่านะครับผมในการ์ตูนดราก้อนบอล โอเค ulti มานะครับผม ยังฟื้นมันได้นะครับผมเดี๋ยวนะครับผมปูบอมนะครับผมในตอนนี้ ยังไม่ติดไม่ยอท้อนะฮะ ยังมีเลือดอยู่ โอเคเราจะมาดูใน turn นี้กันนะครับว่าโบรอสจะสามารถ ulti ทะลุไม่ยอท้อไปเลยได้หรือเปล่า ครับในรอบนี้ นะครับผมระเบิดสนามไม่ใช่ระเบิดถล่มดาวนะครับผมไม่ย่อท้อไม่มีผลนะครับผมสามารถตายเลยนะฮะ โอเคนะครับผมและนี่ก็จะเป็นการรีวิวโบรอส SSR บวกที่จะมีลูกน้องกิกกี้มาช่วยรับ damage ได้ ก็จะมีประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย